ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับสูตรหวยยี่กี Dog-lotto AI ครับสูตรนี้เป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ AI ครับ AI จะคำนวณตัวเลขให้นะครับแล้วก็นำตัวเลขที่ AI ตัวสูตรคำนวณให้นะครับแล้วก็มาแทงตามหาเงินกันได้เลยครับ นี่ครับเปิดสูตรมานะครับสูตรก็จะมีทั้งหมด8ห้องแบบนี้นะครับมี2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างครับอย่างละ4ห้องนะครับ นี่ครับวิธีเลือกห้องนะครับให้ดูห้องที่มีแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็มีห้อง1ห้องนะครับห้องที่7ครับ ห้องแบบนี้ครับจะเป็นสูตรที่มีความแม่นยำสูงนะครับห้องที่มีแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ นี่ครับเลือกห้องที่7นะครับเดี๋ยวเราจะพาตามแทงตามห้องที่7แบบนี้นะครับ ด้านล่างสูตรนะครับรูปสีเขียวยิ้มคือเข้านะครับจุดสีแดงคือไม่เข้านะครับตรงนี้ครับด้านล่างสุดครับ นี่ครับ ส่วนห้องที่มีแถบสีน้ำเงินครับเฉพาะห้องที่มีแถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับ2ห้องครับห้องที่5และห้องที่6แบบนี้นะครับต้องเดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับสูตรจะผิดไม่เกิน3รอบนะครับหากผิดสามารถแทงทบได้ทันทีครับนี่ครับ สำหรับห้อง5ห้อง6นะครับ ส่วนห้องที่ดีที่สุดก็ห้องนี้เลยครับห้องที่7ครับเดี๋ยวเรามาแทงตามกันห้องนี้ครับ สถิติล่าสุดนะครับก็ ถูกเข้ามานะครับ4รอบติดนะครับติดต่อกันนะครับเดี๋ยวไปแทงตามกันเลยครับห้องที่7ครับ ห้องที่7นะครับรอบที่56ครับ สูตรนี้ใช้ได้ดีกับเว็บนี้เลยครับเป็นเว็บเฮียหมาตัวนี้นะครับ กดเข้าแทงครับ เป็นยี่กี่เฮียหมา5นาทีเท่านั้นนะครับกดเข้าไปเลยครับ รอบที่56ครับกดไปเลยครับ กลับมาดูที่ตัวสูตรนะครับ รอบที่56ครับห้องที่7นะครับ นี่ครับสูตรให้ครับ เลข2ตัวล่างครับเลขสูงครับรูดหน้าครับไปเลยครับเลขสูงรูดหน้าครับ2ตัวล่างครับ แล้วก็มาที่รูดหน้าครับเลขสูงครับ5 6 7 8 9ครับ กดรูดนะครับแล้วก็เลขขึ้นมาทันทีครับกดยืนยันส่งโพยได้เลยครับ เรียบร้อยครับ ทำการซื้อหวยเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตัวเว็บนี้นะครับก็จะมียี่กี่ทั้งหมด264รอบให้แทงตามหาเงินกันได้เลยนะครับส่วนแอดมินก็ตามรอบนี้ครับรอบที่56นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับออกผลอีก1นาทีครับ ออกผลค่อนข้างเร็วนะครับสำหรับตัวเว็บนี้ครับหาเงินง่ายๆเร็วๆทันใจแบบนี้เลยครับสำหรับเว็บเฮียหมานะครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูระหว่างที่รอผลนะครับ1นาทีก็เดี๋ยวมาดูตัวสูตรเพิ่มเติมนะครับนี่ครับตัวสูตรก็จะบอกเลขที่ห้องนะครับแล้วก็บอก2ตัวล่างครับรอบที่นะครับตรงนี้รอบที่56ครับแล้วก็อัตราความแม่นยำอยู่ที่ 80% นะครับ ตรงนี้ครับถ้าขึ้นแถบสีน้ำเงินแบบนี้ก็แทงตามได้เลยครับแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับ สูตรให้เลขสูงครับรูดหน้าครับก็ไปที่รูดหน้าเรากดรูดสูงครับ ตอนนี้สูตรก็ขึ้นมาทั้งหมดนะครับตัวนี้คือเลขรูดทั้งหมดครับนี่ครับ เลขสูงรูดหน้าทั้งหมดนะครับนี่ครับ สำหรับตัวสูตรนะครับก็จะบอกตัวเลขนะครับด้านล่างสูตรก็จะเป็นสถิตินะครับจุดสีเขียวยิ้มคือเข้านะครับจุดสีแดงคือไม่เข้านะครับแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราออกผลกันอีก1นาทีนะครับสำหรับห้องนี้มีความแม่นยำสูงนะครับแล้วก็สามารถแทงตามกันได้เลยครับ โอเคครับนี่ครับเสียงเครดิตเข้าแล้วครับ5รอบติดแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวสถิติขึ้นนะครับรอออกผลเรียบร้อยครับนี่ครับ5รอบติดนะครับถ้าตามมาแบบนี้ครับก็ถูกหวยกัน5รอบ5งวดติดกันเลยครับแบบนี้ง่ายๆครับ เปิดสูตรขึ้นมาแทงตามครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ สถิติเข้า5รอบติดนะครับสำหรับรอบนี้ครับ ก็เปลี่ยนไปนะครับรอบที่57ครับสูตรก็ให้ขึ้นมาเหมือนเดิมครับ เลขต่ำรูดหน้าครับนี่ครับดูตัวสูตรตรงนี้ครับก็จะบอกว่าให้รูดตัวไหนนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูที่หน้าเว็บก่อนครับรอบที่56เราแทงไว้นะครับว่าจ่ายตังกันมาหรือยังครับนี่ครับรอบที่56ครับ นี่ครับ จ่ายมาแล้วครับรอบที่56นะครับเรียบร้อยครับนี่ครับจ่ายมาแล้วครับจุดสีเขียวขึ้นมาแล้วครับแถบสีเขียวๆแบบนี้ครับจ่ายมาแล้วครับสำหรับตัวเว็บนะครับหาเงินได้เลยครับง่ายๆครับแบบนี้ครับด้วยสูตรหวยยี่กี Dog-lotto Ai นะครับ สำหรับใครจะแทงตามก็ต่อกันได้เลยนะครับสำหรับห้องแบบนี้ครับถ้าขึ้นแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันแบบนี้ครับก็สามารถแทงตามหาเงินกันได้เลยครับง่ายๆครับ แนะนำนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับตรงนี้ก็จะมีรายงานผล15รอบล่าสุดให้ดูย้อนหลังนะครับนี่ครับ นี่ครับ15รอบล่าสุดนะครับ ว่าหวยออกอะไรนะครับนี่ครับล่าสุดเราก็ถูก84ไปนะครับรอบที่56นะครับ ส่วนรอบที่57ก็แทงตามหาเงินกันยาวๆได้เลยครับด้วยสูตรหวยยี่กี Dog-lotto Ai นะครับ สำหรับห้องที่มีแถบเฉพาะแถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับก็เดินสูตรด้วยการแทงทบครับนี่ครับ2ตัวบนนะครับ2ตัวบนนี่ครับ เลขจะผิดไม่เกิน3รอบนะครับนี่ครับหากผิดสามารถแทงทบได้ทันทีครับ แบบนี้ครับ1 2 3ครับจุดสีแดงคือไม่เข้านะครับแล้วก็ทบมานะครับ นี่ครับแล้วก็สีเขียวเข้านะครับแบบนี้ครับ นี่ครับ1 2 3ไม่เข้าครับแล้วก็เข้านะครับถ้าเล่นห้องแถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับต้องเดินสูตรด้วยการแทงทบเท่านั้นนะครับ การแทงทบคือการเพิ่มจำนวนเงินนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หากใครสนใจสูตรนะครับหาเงินกับ หวยยี่กี่ง่ายๆแบบนี้ได้ทุกวันนะครับก็สนใจสูตรแอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ @doglottoai ครับใส่แอดนำหน้าเข้ามาด้วยนะครับตัวนี้ครับก็มีแอดมินคอยตอบแล้วก็คอยสอนสูตรให้นะครับตลอด24ชั่วโมงนะครับทักไลน์กันเข้ามาขอสูตรได้ฟรีนะครับตอนนี้ครับ ก็แจกสูตรฟรีครับให้ใช้งานกันหาเงินกันได้ยาวๆเลยนะครับ นี่ครับ สำหรับใครที่ต้องการสูตรแล้วก็หาเงินแบบนี้ครับสถิติสวยๆแบบนี้นะครับ5รอบติดนะครับสำหรับช่วงนี้ครับตอนนี้ครับ ก็ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆด้วยสูตรหวยยี่กี Dog-lotto Ai ครับ @doglottoai เท่านั้นนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆครับ